มันน่าคิดอยู่2ประเด็นประเด็นที่1คือรัสเซียเนี่ยถูก sanction เยอะถูกไหมครับต่างๆนานาเนี่ยคำถามที่หลายๆคนก็มักจะคิดว่าการเติบโตของรัสเซีย GDP ต่างๆเนี่ยมันต้องกระทบแรงถูกไหมปีที่แล้วก็กระทบไปส่วนหนึ่งแต่ปีนี้เนี่ยกลายเป็นว่า demand การ ผลิตของรัสเซียเนี่ยการใช้ของน้ำมันเนี่ย มันกลับสูงนะ แปลกไหมคือหมายความว่าเศรษฐกิจ
อืม
ดีไม่ดีไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้รู้ GDP ของรัสเซียเท่าไหร่ถูกไหมแต่ว่าเรา
ครับ
ก็ข่าวของรัสเซียจะมีน้อยน้อยมากนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ผมยืนยันได้อย่างหนึ่งก็คือว่าที่เขาแบนเนี่ยเพราะว่า เมื่อก่อนหน้านี้สักไม่กี่อาทิตย์ก่อนเนี่ยมันจะมีข่าวเรื่องของการขาดแคลนนะฮะน้ำมันดีเซลน้ำมัน เบนซินที่อยู่ในรัสเซียจริงๆนะครับอันนี้เรื่องจริงโดยเฉพาะทางใต้ เพราะว่าทางใต้ของรัสเซียเนี่ยจะเป็นหูข้าวหูน้ำของเขา
อืม
นะ เขาเรียก bread basket นะของเขานะของรัสเซียเนี่ยเพราะว่ารัสเซียเนี่ยเขาจะปลูกข้าวปลูกอะไรแล้วส่งออกพวกธัญพืชเยอะนะ ที่เราคงทราบกันแล้วพอมันไม่ค่อยมีน้ำมันไม่พอเนี่ย ประเทศก็มีประเด็นนะ เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งก็คือจริงนะที่ขาดแคลนแล้วราคามันสูง แต่ผมคิดว่า ถ้ารัสเซียจะแก้ไขจริงๆเนี่ยหมายความว่าจะผลิตให้มันมากขึ้นอะไรต่างๆมันน่าจะทำได้ แต่ว่าวันนี้ มันจะมีตลาด 3-4 ตลาดในรัสเซียที่น่าคิดแล้วก็มันมีผล ยังไงกับตัวรัสเซียเองกับตัวยุโรป และก็ตัวตลาดโลก ผมว่าทั้ง3ส่วนเลยนะที่เราต้องมาคิดกันเนี่ย อันที่1เลยเอาตลาดน้ำมันก่อน ตลาดน้ำมันดิบนะคุณเอก น้ำมันขึ้นตอนนี้ เราย้อนกลับไปที่1แล้วกันนะครับตลาดน้ำมันขึ้นใช่ไหม90กว่าเหรียญ ใครผมเคยเรียนไปนิดนึงว่าตลาดน้ำมันตอนนี้มันเป็นเกมการเมืองผสมกับพื้นฐาน แต่ต้องบอกว่าการเมืองนำพื้นฐาน ไม่ใช่พื้นฐานนำกัน อย่างเช่นถ้าบางคนบอกผมบางคนบางท่านอาจจะถามผมว่าเอ๊ะผมเชื่อว่าน้ำมันไป150เหรียญไหม ไม่เชื่อ เพราะอะไรทราบไหมฮะเพราะว่าการไป150เหรียญแปลว่าผู้ขายก็เสียผู้ซื้อก็เสียถูกไหมตลาดมันจะ
อืมอืม
ลงมันจะมีปัญหา คำถามคือถ้ามันถูกควบคุมได้ มันคนขายเนี่ยอยากจะให้น้ำมันไป150ไม่ อยากจะให้ไปสัก100เต็มที่ก็สัก110ถูกไหมครับแค่นี้เขาก็รวยแล้วอะ แต่ถ้าเกิดไปสูงเกินไปเนี่ยมันก็จะมีผลต่อเศรษฐกิจจริงๆภาษาเราเรียกว่า demand rationing ก็คือ เลยสูงมากจนกระทั่ง demand เนี่ยล้มไปเลย หายไปเลย มันเคยเกิดขึ้นนะครับเมื่อปี 2008 ตอนที่น้ำมันวิ่งไปสูงๆไม่หยุดเลยจนกระทั่งเศรษฐกิจเจ๊งไปเลย อันนั้นอ่ะเพราะว่าผลิตไม่พอจริงๆอันนั้นคือเรื่องจริงครับพื้นฐานจริงๆไม่มีการเมืองมาเกี่ยวข้องแต่วันนี้ไม่ใช่ครับ วันนี้เนี่ยมันมีความชัดเจนว่า สามก๊กซุนกวนโจโฉเล่าปี่ใครเป็นใครไม่รู้อ่ะแต่มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วมันจะเกิดขึ้นต่อไปอย่างนี้อีกนานตลาดน้ำมันนะครับเพราะว่า ก๊กที่อ่อนแอที่สุด คือซาอุ เพราะว่าซาอุเนี่ยมีน้ำมันเป็นที่พึ่ง <laughs> คือถ้าน้ำมันไม่ดีเนี่ยซาอุก็ชีช้ำอ่ะ ถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแก๊สเนี่ยเขาไม่ค่อยมีไงถูกไหมฮะซาอุไม่ค่อยมีแต่ซาอุเนี่ยจะเป็นคนที่สังเกตไหมครับว่าต้อง ภาษาเราเรียกว่าเฉือนเนื้อเพื่อรักษาน้ำมันราคาน้ำมันอะไรประมาณนั้น
อืม
สังเกตไหมครับว่าซาอุจะต้องเป็นคนที่ แหมเขาใช้คำดีนะvoluntarily ใช่ไหมก็คือ ลดแบบ
สา
เต็มใจ
<chuckles>
ลดแบบอะไรนะ
อา
แต่จริงๆไม่ใช่หรอกจริงๆคือลดแบบไม่เต็มใจหรอกแต่อยากจะแต่ต้องทำเพราะถ้าไม่ทำน้ำมันตกเนี่ย เขาหนักสุด เพราะว่าซาอุไม่มีรายได้ จากอย่างอื่นนะ นี่ อย่างเช่นว่ารัสเซียก็มีอะไรมีข้าวมีแก๊สมีถ่านหิน ซาอุไม่มีเขามีแต่ทะเลทราย แล้วก็มีเพชรที่เราเคยไปจิกเข้ามาอยู่นี่หายไปได้ส่วนหนึ่ง ก็เอาว่า ซาอุต้องเป็นคนที่ลดการผลิตไป1 ล้านแล้วขยายขยายขยายไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าอย่างนี้ถึงสิ้นปีซาอุก็ขยายอีก
อืม
ผมเชื่ออย่างนั้นนะ แต่ถ้าสมมุติราคาน้ำมันตกซาอุอาจจะตัดคัดเพิ่ม ลดการผลิตเพิ่มไปอีก คือไม่ใช่แค่เพิ่มเวลาเพิ่มจำนวนการลดด้วยแต่ตอนนี้เนื่องจากว่าราคาน้ำมันมันเพิ่มจากการ ยืดเวลา ถูกไหมแค่นี้ก็คือสำหรับเขาก็คือโอเคละ นะทีนี้ รัสเซียเนี่ยมันมีสมการอยู่ตรงนี้ครับ รัสเซียเนี่ยเป็นก๊กที่2ที่ ก็เสียเหมือนกันเพราะอะไรครับเพราะว่าตัวเองเนี่ย โดน sanction อย่างเช่นถ้าเรายังจำได้นะครับต้นปีเนี่ย sanction อะไรบ้าง1 sanction ก็คือยุโรปไม่ซื้อน้ำมันดิบจากรัสเซียผ่านทางทะเลอันนี้เน้นนิดหนึ่งนะครับ ผ่านทางบกนี่ได้นะครับผ่านทางทะเลไม่ได้นะ แต่ส่วนใหญ่มันผ่านทะเลนะครับแล้ว แคปที่ราคา60เหรียญจำได้ไหมครับ
อืมอืมครับ
วิธีแคปเขาทำไงเราคุณนี้จำได้ไหมคือเขาบอกว่าใครก็ตามที่ส่งรัสเซียเรือลำไหนที่ส่งเรือน้ำมันรัสเซียไปส่งออกนะ จะต้อง ขายที่ไม่เกิน60เหรียญ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะไม่ให้บริษัทประกันเรือหรือประกันสินค้าเนี่ย ทำการประกันให้ อันนี้คือ เขาเรียกไม้เด็ดของฝั่งตะวันตกที่ใช้กับรัสเซียเมื่อต้นปีตอนนั้นทราบไหมครับว่าราคาน้ำมันของรัสเซียเนี่ย ต่ำกว่าราคาน้ำมันโลกอ่ะ40เหรียญนะ หมายความว่าตอนนั้นน้ำมันโลกประมาณสัก70รัสเซียขายได้ 3-40 เองอะ ตอนแรกเลยที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ตรงนี้ คนเราเนี่ยเหมือนอะไรนะทฤษฎีของอะไรนะชาวดาร์วินนะ คือทฤษฎีวิวัฒนาการนะพอผ่านมาเท่าไหร่นะ 8-9 เดือนนะรัสเซียเขาก็ต้องเรียนรู้ใช่ไหม อ้าว
ครับ
อยู่ดีๆผมจะมายืนให้คุณชกอย่างนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอนต้นปีห่างกัน40เหรียญตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ4เหรียญครับ คุณนี่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น รัสเซียหาวิธี ที่จะส่งน้ำมันออกได้โดยไม่ต้องมีประกัน ของหลัก ของตะวันตกพูดอย่างนี้ดีกว่า ไม่รู้ว่าเรียกว่ารัสเซียเป็นฝรั่งหรือเปล่านะ แต่ว่าของตะวันตก ตอนนี้นะครับมากกว่า3ใน4ของน้ำมันที่ส่งออกจากรัสเซียเนี่ยไปประเทศส่วนใหญ่ก็จะไปเอเชียนะครับ ไม่ได้มีประกัน ของฝรั่ง ตะวันตก แปลว่าอะไรครับแปลว่าเขาสามารถที่จะหาทางหนีทีไล่แล้วกันในการที่จะส่งออกน้ำมัน โดยที่ไม่ต้องถูกกดราคา เพราะถ้าคุณใช้ประกันของฝรั่งตะวันตกปุ๊บคุณจะต้องขายราคาน้ำมันห้ามเกิน60เหรียญ แต่ตอนนี้ไม่ต้องละ นะจนกระทั่งเขาเรียกกันเป็นฉายานะว่าไอ้เรือที่ขนน้ำมันเนี่ย สินค้าก็ดำนะเรือก็ดำนะเป็น dark นะ dark ship นะคือไม่รู้มาจากไหนไม่ใช่ dark choc นะครับ dark ship นะครับคือเป็นเรือที่แบบไม่รู้มาจากไหนอ่ะ ภาษาเราเรียกว่าแบบPirate of the Caribbean ว่าไม่รู้ว่าเนี่ยคือมาแล้วก็มาขนได้อ่ะนะฮะ รัสเซียเขาหาได้ ผมบอกว่า อย่างที่ผมพูดที่เราเรียนรู้เนาะ คุณไปเอากฎเกณฑ์ใส่เข้าไปเยอะๆนะเดี๋ยวมันมีตลาดมืด อย่างเงี้ยนี่เลยตลาดมืดคือแต่นี่เขาเรียกเรือมืดนะไม่รู้เรียกอะไรดีนะเรียกไม่ถูกนะคือไปรู้เรือมาจากไหนแต่ไม่ต้องมีประกันอ่ะเอาไปว่าวิ่งได้แล้วกันอ่ะขนได้อ่ะ นะครับผู้ซื้อก็ไม่เกี่ยงผู้ขายก็ไม่ว่าอย่างนี้โอเค วินวินจบ เพราะฉะนั้น หลายคนก็อาจจะงงว่าอ้าวรัสเซียบอกว่าลดการผลิตนะรัสเซียก็บอกว่าจะแบนการส่งออกอย่างนี้รัสเซียไม่ฆ่าตัวตายเหรอ ถูกไหม ตอบคือไม่ใช่ครับ เพราะว่าการส่งออกน้ำมันดิบของรัสเซียเนี่ย ลดลงจากตอนก่อนสงครามไปไม่เยอะ
อืม
แต่ว่าปีที่แล้วรายได้เขาหายไปเยอะก่อนหน้านี้เพราะอะไร มาปีนี้เพราะว่าไอ้ราคาเนี่ยแทนที่คุณจะขายได้ 7-80 อย่างเงี้ยคุณขายได้ 5-40 อย่างเงี้ยคุณนี้โอ้คุณหายไปเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ ปัญหานั้นถูกแก้ เกือบหมด ก็แปลว่า sanction ข้อนี้ของตะวันตก ใช้ไม่ได้รัสเซียหรือใช้ได้น้อยมาก นั้นรัสเซียก็ถือว่าอ่ะโอเคตัวเองหลุดออกมาละเดือน8เนี่ยมากกว่า3ใน4ของการส่งออกเนี่ยไม่โดน cap ราคา แปลว่าอะไรครับแปลว่ารายได้การส่งออกน้ำมันดิบของรัสเซียเนี่ยพุ่งใช่ไหม เพราะตอนนี้ราคาตลาดโลกก็สูงด้วย discount ก็ลงจาก40เหรียญเหลือ4เหรียญเนี่ยอย่างนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว พอเขาได้ทีภาษาเราเรียกนะพอเขาได้ทีนะ ก็แบนดีเซลซะเลย
อืม
ทำไมดีเซลเนี่ยมีผลยังไงครับเพราะว่าดีเซลเนี่ยเป็นตลาดน้ำมันที่สำคัญที่สุดของยุโรป ยุโรปเหมือนไทยเหมือนเอเชียนะครับคือใช้ดีเซลเป็นหลัก ไม่ใช่เบนซินเป็นหลัก แต่อเมริกาเนี่ยจะเป็นประเทศเดียวในโลกแล้วมั้งที่ใช้เบนซินเป็นหลัก เพราะฉะนั้น ยุโรปก็พึ่งพาดีเซลพวกนี้แล้วกันนะครับรัสเซียเป็นคนส่งออกดีเซลมากถึงเกิน1ใน4ของโลกนะตลาด trade ดีเซลเนี่ยเราใช้กันประมาณ60 ล้านบาร์เรลต่อวันก็จริงนะ ไม่ใช่ว่า ซื้อขายกันเยอะนะคุณนี้เพราะคุณอย่างเมืองไทยอย่างเงี้ย เราผลิตเองใช้เองถูกไหมเราแทบจะไม่ได้ส่งออก เพราะว่าตลาดน้ำมันเนี่ย มันเป็นตลาดที่ต้องบอกว่ามันเป็นตลาดเชิงกลยุทธ์ strategic หมายความว่าอะไรครับทุกประเทศถ้าเลือกได้เขาจะผลิตเอง เพราะอุตสาหกรรมโรงกลั่นคนนี้จะสังเกตนะมันไม่ค่อยมี M&A น้อยมาก
อืม
ทำไมถึงไม่มีทราบไหมฮะเพราะว่า
อืม
ทุกชาติเนี่ยเขาไม่ค่อยยอมขายโรงกลั่นตัวเอง ให้ชาติอื่น เหมือนเมืองไทยเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นชาติอื่นมาซื้อโรงกลั่นไทยเลยนะ มีแต่ ต่างชาติทิ้งไทยไปซะถูกไหมแล้วก็มีเมืองประเทศไทยก็มาซื้อมันคนละเรื่องกันนะ เพราะฉะนั้น ที่ผมบอกอย่างนี้ก็คือเพราะว่า ไอ้การที่รัสเซียเนี่ยเขาแบน export ดีเซลซึ่งมันไม่ได้เยอะมากนะครับมันประมาณสัก1ล้านบาร์เรลเท่านั้นเอง ล้านบาร์เรลเนี่ยก็ถ้าเราดูแบบ60ล้านเนี่ยมันนิดเดียวเองนะ แต่คนนี้ แต่เนื่องจากว่ามัน trade แค่4ล้านเอง คือการ trade ดีเซลมันแค่4ล้านเองอะเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนนะหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็ ผลิตเองใช้เองเหมือนไทยอะไทยเป็นต้นอะ ก็จะส่งออกไม่เยอะ คนที่นำเข้าเยอะเนี่ยคือยุโรป แล้วพอเกิดเหตุการณ์นี้คนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือยุโรป แล้วเขามาเลือกทำตอนนี้ซึ่งมันก็คือปลาย ผมใช้คำว่า ฤดูใบไม้ร่วงนะใช่ไหมกำลังจะเข้าหน้าหนาวแล้วใช่ไหม รอบที่แล้วเนี่ยรัสเซียเนี่ยจะเอาก๊าซไปเล่นงานยุโรปไม่สำเร็จตอบเลยไม่สำเร็จ เพราะเกิด2เรื่องครับอันที่1ยุโรปรู้ทันนาน คือรู้ก่อนแล้วว่าตั้งแต่สงครามแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆยุโรปก็สะสมก๊าซ นะแล้วก็เปลี่ยนมาซื้อกับอเมริกาบ้างอะไรบ้าง เก็บแล้วก็สะสมเก็บเอาไว้ในสต็อกเยอะ ก็เลย ไม่ แล้วก็โชคดีที่ปีที่แล้วไม่หนาว อย่างนะฮะ ยุโรปก็เลยรอดปีที่แล้วมาได้แบบไม่ค่อยเป็นอะไรมากนะ คราวนี้รอบนี้เนี่ยรัสเซีย ก็เล่นที่ดีเซล นะเพราะอะไรครับเพราะดีเซลเนี่ยตอนนี้สต็อกของโลกต่ำนะ ที่อเมริกาก็ต่ำสิงคโปร์ก็ต่ำยุโรปก็ต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นสต็อกต่ำ แล้วเขาต้องนำเข้าใช่ไหม แบน คุณนี้จะคิดดูจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก่อนที่เขาจะแบนเนี่ยตลาดดีเซลเนี่ยโลกเราเนี่ย ตึงตัวมากอยู่แล้ว ดีเซลต้นปีเนี่ย margin อยู่ที่ประมาณ13เหรียญ นี่ไม่ใช่ร้านขายสเต็กนะครับ อันนี้เป็น margin จริงๆแต่ตอนต้นปีนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก่อนที่รัสเซีย จะแบนเนี่ยดีเซล30เหรียญ margin นะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมโรงกลั่นเนี่ยไตรมาสที่3จะดีมากเลยเพราะว่า margin ของดีเซลมันขึ้นจาก10กว่าเหรียญนะ ในไตรมาสที่แล้วอ่ะไตรมาสที่2อะนะผมผิดไม่ใช่ไตรมาสที่แล้วเพราะตอนนี้เรากำลังจะจบไตรมาส3แล้วเนาะ แล้วขึ้นมาไตรมาส3อยู่ที่ประมาณ30เหรียญ แล้วผมเชื่อว่าอย่างนี้ครับ ถ้าเราค่อยๆขยับไปหน้าหนาวเนาะ หน้าหนาวของฝรั่งเนี่ยจะคือประมาณอาทิตย์ที่ 3-4 ของเดือนหน้า คือตุลาคม ถ้าใครไปยุโรปนะครับ เดือนตุลาสักอาทิตย์ที่ 3-4 นี่หนาวแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าไปทั้งต้นเดือนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ พอเริ่มหน้าหนาวปุ๊บเนี่ย demand ของการใช้ดีเซลมันจะสูงขึ้น สูงขึ้นแน่ๆ เพราะว่า มันเอาไปทำ heating oil ก็คือน้ำมันที่เอาไว้ทำความร้อนควบคู่ไปกับก๊าซ มี2ระบบนะ เพราะฉะนั้น demand จะสูง แต่ demand กำลังจะสูงขึ้น บนอะไรครับบนภาวะที่ inventory ต่ำใช่ไหมสต็อกต่ำบนภาวะที่ supply หายถูกไหมเพราะรัสเซียแบน จะเกิดอะไรขึ้นนะผมเดานะ ว่าดีเซล margin จะขึ้นไป40เหรียญ ถ้าขึ้นไป40เหรียญนะผมเรียนท่านเลยว่า โรงกลั่นเนี่ย จะมีกำไรดีมากนะเพราะว่า ทุกคนจะผลิตดีเซลกับ ดีเซลเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่ง ถึง 70% ของยิว ที่ตัวเองผลิต100เนี่ย 60-70% โดยเฉลี่ยนะครับจะเป็นดีเซลกับน้ำมันเครื่องบิน ตอนนี้น้ำมันเครื่องบินก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า demand เนี่ยที่เราทราบพอทราบกันว่าบิน เพราะฉะนั้น ทั้งหมดเนี่ยถ้าถามผมว่ารัสเซียเนี่ย เป็นการเมือง หรือเป็นพื้นฐาน จริงๆผมต้องบอกว่าถ้าเป็นพื้นฐานผมว่าไม่เกิน 30% ผมว่าเป็นการเมืองกับ 70 เพราะตอนนี้รัสเซียก็คือรวมกับซาอุ นะฮะทำให้น้ำมันตึงตัวถูกไหมครับตลาดน้ำมัน แล้วตอนนี้ก็มาทำให้ตลาดน้ำมันดีเซลตึงตัวไปอีก คำถามคือว่าแล้วทำไมเขาไม่ทำตลาดน้ำมันก๊าซให้มันตึงตัวเหมือนปีที่แล้วล่ะ นั่นก็ถามผมนะบอกอ้าวแล้วทำไมเขาไม่ทำเหมือนปีที่แล้วคุณวัด เขาทำไม่ได้ครับ ทำไมถึงทำไม่ได้คุณนี้รู้ไหม
อืม
เพราะอเมริกา คือในโลกตอนนี้ของพลังงานนะฮะฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะมี เล่าปี่กับซุนกวนนะที่จับมือกันนะซื้อศึกเซ็กเพ็กใช่ไหมหลายๆคนเคยได้ยินไหมครับ คุณเลี้ยงรู้จักไหมศึกเซ็กเพ็ก คือศึกที่ โจโฉ ยกทัพหลายแสนคนแล้วก็เรือ ลงมาจะมาตีซุนกวนกับเล่าปี่ซุนกวนกับเล่าปี่ก็เลยจับมือกัน ยุทธการผาแดงอะไรอ่ะที่ในหนังจีนนะนั่นแหละ
อืม
แล้วก็มาสู้กับ โจโฉ ตอนนี้คล้ายๆเลยนะ คืออเมริกาเนี่ยเป็นคนที่มีความยิ่งใหญ่ในเรื่องพลังงานตอนนี้ คนที่ได้ประโยชน์สูงสุดจากการ ลดการผลิตของซาอุกับรัสเซียและ sanction จากยุโรปเนี่ย ก็คืออเมริกา ปีนี้นี่ชัดมากเลยนะครับเพราะว่า อเมริกามีการผลิตน้ำมันเพิ่ม 1,300,000 บาร์เรลต่อวัน ตัวเลขนี้มันคุ้นๆไหมมันคือ 1,300,000 บาร์เรลที่รวมกันของการลดการผลิต
เป๊ะเลย อืม
ของ OPEC Plus ก็คือซาอุล้านหนึ่ง รัสเซีย 300,000 นะ ผมไม่รู้ว่าใครตั้งใจจะให้ตัวเลขมันเหมือนกันนะ คือผมไม่รู้ว่าอเมริกาให้จะให้เหมือนนั้นหรือฝั่งนี้จะให้เหมือนอเมริกาผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อีกส่วนหนึ่งนะครับอเมริกาพังงาดขึ้นมาเป็นผู้ส่งออกก๊าซใหญ่ที่สุดในโลก ใหญ่กว่า กาตาร์ใหญ่กว่าทุกคนเลยตอนนี้ใหญ่กว่าออสเตรเลียเยอะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเหมือนกันแล้วส่วนใหญ่เลยนะครับมากกว่า2 ใน 3ส่งไปยุโรป
อืม
อันนี้มันชัดเจนแล้วว่ามันเกิด นั้นวันนี้เนี่ยต้องเรียกว่าอย่างนี้ครับว่า ตลาดฝรั่งเนี่ย มีอเมริกาประเทศเดียว ที่ ผลิตเยอะ และขายได้ ก็ใช้เยอะด้วยแต่ผลิตเยอะกว่า ทั้งแก๊ส ทั้งน้ำมัน เพราะฉะนั้นอเมริกาจะไม่เดือดร้อน ถูกไหมครับแต่ได้ประโยชน์ด้วย แต่ยุโรปเนี่ยใช้เยอะ แต่ผลิตน้อย ต้องนำเข้า ทุกวันนี้เนี่ยก็จะ กินไม่ใช่กินน้ำใต้กอใต้ศอกนะเรียกกินแกลบ ลงไปเรื่อยๆนะเพราะว่าพลังงานแพงนะครับคุณนี่ลองนึกว่าถ้าเราประเทศไทยนะ เราใช้พลังงานสมมติแล้วกันนะครับน้ำมัน80 บาทต่อลิตรสมมติ อย่าง80 บาทต่อลิตรคุณว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศ โอ้ของมันจะแพงหมดเลยนะ ทุกอย่าง แก๊สอย่างเงี้ยถ้าเราโดนแพงอย่างเงี้ยขนาดปีที่แล้วแพงแป๊บเดียวเองนะ เรายังร้องอาร์คเลยใช่ไหม นะถ้าเรามันแพงแบบนานๆแบบที่ยุโรปเจอตอนเนี้ย ไม่รู้ร้องว่าอะไร คุณจะลองไปดูคลิปนะคุณจะเห็นว่ามีชาวต่างชาติโดยเฉพาะอังกฤษ ออกมาพูดนะ ว่ามาอยู่เมืองไทยดีกว่าโดยเฉพาะเกษียณ หรือบางคนไม่ได้เกษียณด้วยนะบางคนแบบ ทำงานแล้วก็ย้ายมาอยู่ เพราะเดี๋ยวนี้โลกมันก็จะทำงานแบบที่อื่นที่ไหนก็ได้บางอย่างใช่ไหมงาน แล้ว ค่าครองชีพที่นู่นมันสูง งั้น ผมต้องบอกว่าเกมนี้ เป็นเกมที่เราต้องจับตาดูมากเลยนะครับโดยเฉพาะเดือนตุลา นะอาจจะเป็นฮาโลวีนก็ได้นะ Trick or Treat นะฝั่งหนึ่งเนี่ย กำลังล่อลวงว่าให้อีกฝั่งหนึ่งดูว่าฝั่งนี้จะทำยังไง ผมยังนึกไม่ออก ทำไมรู้ไหมฮะว่าปีที่แล้วเนี่ยอเมริกาเนี่ย เป็นอัศวินม้าขาวมาช่วย ยุโรปใช่ไหมคุณ แต่ปีนี้ มันเป็นไปไม่ได้ คุณนี้รู้ว่าทำไม เพราะอเมริกาเนี่ยผลิตดีเซลได้น้อย คืออเมริกาเนี่ยโรงกลั่นเขาเนี่ยเขาจะผลิตแก๊สโซลีน 50% ผลิตดีเซลสัก 10-20% เองแล้วเขาก็ใช้เองของเขาส่วนหนึ่ง ดังนั้นเนี่ย เขาจะเอามาส่งออก เพื่อชดเชยดีเซลรัสเซียแบบที่เขาทำกับก๊าซเนี่ย ไม่ได้ คือทำไม่ได้ เพราะมันตัวเลขมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถจะเห็นภาพนั้นเกิดขึ้นได้สำหรับปีนี้ เพราะฉะนั้นการที่รัสเซียเนี่ยเขาลงมือกับตลาดดีเซลเนี่ย ด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจผมไม่รู้ นะครับแต่ผมคิดว่า เขาตั้งใจจะให้มันมีผล กระทบ ทางลบ กับยุโรป เป็นหลัก ผมเชื่ออย่างนั้นเลยนะ แล้วก็ จริงๆรัสเซียตอนนี้รายได้ส่วนหนึ่งก็อาจจะหายไปจากดีเซลบ้าง แต่นะครับแต่มันไปถูกชดเชยด้วยการขายที่แพงขึ้น discount ที่น้อยลงอย่างมาก ของน้ำมันดิบ อย่างผมบอกคุณว่าดีเซลเนี่ยหายไปล้านวันหนึ่งต่อบาร์เรลใช่ไหมต่อวันใช่ไหมคุณเอก แต่รัสเซียเนี่ยขายน้ำมันดิบ9ล้านบาร์เรลนะ
อืม
คุณคิดดูสิถ้าคุณได้ ราคาขาย9ล้านบาร์เรลต่อวันที่สูงขึ้นแบบมหาศาลเลยน่าจะประมาณสัก40เหรียญนะ50เหรียญน้ำมันก็ขึ้นด้วยถูกไหมครับ discount ก็เกือบจะเป็นศูนย์เลย คุณไม่ต้องไป worry ไอ้ล้านหนึ่งนี้เท่าไหร่หรอก บอกเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าภาพตรงนี้มัน อาจจะยังไม่เห็นชัด ถ้าเรามองแบบ ก็เริ่มมองเป็นจุดๆนะครับแต่ถ้าเราเอามาเชื่อมโยงกันเราจะเห็นว่า ตอนนี้มันเป็นความชัดเจนว่ารัสเซียเนี่ยยืนได้ คือไม่เซละง่ายๆ และตอนนี้คือไม่ใช่ไม่เซอย่างเดียวเนี่ย ก็คือ จะเริ่มเล่นเกมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ในการที่จะ ใช้ อาวุธที่เขามี ไม่ใช่อาวุธที่ใช้สู้กับยูเครนเวลาเขาจะใช้สู้กับยุโรปเนี่ยเขาต้องใช้พลังงาน
อืม อืม
ซึ่งอันเนี้ย ผมว่าใน3เดือนข้างหน้าเนี่ย น่าจับตามากเพราะว่าถ้าดีเซลมันขึ้นไป40เหรียญเนี่ยถือว่าแพงมากนะครับเพราะว่า
อืม
มันสูงมากแต่ผมก็จะ worry นิดหนึ่งว่าถ้ามันขึ้นไป40เหรียญจริงตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลจะยังคงตรึงราคา30บาทอย่างนี้อยู่หรือเปล่า
โอ้โห
นี่ผมก็ไม่รู้นะหรือรัฐบาลอาจจะปล่อย ให้มันลอยขึ้นไปบ้าง เพราะว่าถ้าการตรึงเช่นนั้นแล้วเอากองทุนน้ำมันมาอุดคง ถ้าทางจะเอาไม่ไหวนะครับ เพราะตอนนี้เราใช้การลดภาษีถูกไหมครับ ไม่ได้ใช้
อืม
ค่าการตลาดไม่ได้ใช้โรงกลั่นถูกไหมครับเราใช้
อืม
ภาษีน้ำมันกองทุนน้ำมันกับภาษีสรรพสามิตที่ลดลง ซึ่งอันเนี้ยเครื่องมือเนี้ยผมบอกว่ามันไม่พอถ้าดีเซลนะครับขึ้นไปอีก ต้องตอบเลยนะครับว่าไม่พอ พลังเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าอย่างนี้ฮะอเมริกาเนี่ยด้านหนึ่งก็จะมี แสนยานุภาพในเรื่องของการ sanction ต่างๆโดยเฉพาะใช้ดอลลาร์เป็นอาวุธบ้างใช้เฟดบ้างใช่ไหมครับใช้ reserve อะไรต่างๆบ้าง แต่รอบนี้ ก็จะถูกอีกฝั่งหนึ่ง ตีโต้กลับ ใช่ไหม แล้ว แต่ว่ารัสเซียเนี่ยไปตีอเมริกาเนี่ยโดยด้านพลังงานไม่ได้นะครับเพราะต้องบอก เพราะว่าอเมริกาเนี่ยกลายเป็นผู้ส่งออกอันดับหนึ่งของโลกไปแล้วทั้ง อาจจะไม่ใช่น้ำมันนะเพราะน้ำมันเนี่ยเขายังส่งออกน้อยกว่าซาอุเนื่องจากเขาใช้เยอะ แต่แก๊สเนี่ยเขาส่งออกเยอะที่สุดแล้วดังนั้นเนี่ย ต้องเข้าใจสถานภาพนิดหนึ่งนะครับว่า สมัยก่อนเวลาเราคุยภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยทุกคนจะแย่งน้ำมันไงใช่ไหมพี่ แย่งเป็นอะไรนะ แย่งยึดครองบ่อน้ำมันประเทศน้ำมันอะไรต่างๆใช่ไหม Hidden Agenda เนี่ย แต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แล้วนะ คืออเมริกาเนี่ยเขาเหมือนกับ แหมต้องเรียกว่าอะไร4กรกฎาคม Independent Day on Energy อ่ะ อารมณ์อย่างนั้นน่ะ สำหรับอเมริกานะแต่ไม่ใช่ยุโรปนะ ยุโรปเนี่ยเป็นถูกอเมริกา colonize อ่ะอันนี้ผมว่ามันเป็น reverse colonization นะคุณรู้ป่ะ เมื่อ 200-300 ปีที่แล้วเนี่ยอังกฤษไป colonize อเมริกาใช่ไหม ผมว่าตอนนี้อเมริกา colonize ยุโรปอ่ะใครเถียงผมบ้าง
อืม
ว่าไม่จริง
อืม
จริงไหม ผมว่ามันก็น่าสนุกดีนะคือการมองกลุ่มตลาดพลังงานเนี่ยแต่จริงๆภายใต้ตลาดมันจริงๆอ่ะ มันมีการเมือง กลซ้อนเกมเกมรักทรยศอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดอยู่ข้างในเนี่ยก็สนุกดีอะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าตลาดจะ เข้าสู่ขาบู เป็นกระทิงสเปนเนี่ย ใน3 เดือนข้างหน้าครับ
อืมอืมอืมครับโอเคครับขอบคุณครับอย่าง EIA เนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยทางฝั่งของกรณีทั้งรัสเซียนะครับแล้วก็กรณีทางฝั่งของรัสเซียที่มีประเด็นตรงนี้นะครับมันอาจจะทำให้ไตรมาสที่4เนี่ยถึงขั้นขาดแคลนน้ำมันเลยนะฮะ ก็น่าจะคล้ายๆกับที่พี่หมูบอกเมื่อกี้
มันเป็นไปได้ฮะในที่ผมเรียนน่ะขาดแคลนนี่ต้องบอกว่าไม่ใช่ขาดแคลนน้ำมันดิบแต่ขาดแคลนน้ำมันดีเซล
อืม
มันคนละอย่างกันนะคนนี้แต่ถ้าคุณมีน้ำมันดิบที่ไม่ใช่น้ำมันดีเซลคำถามคือคุณใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้
อืม
ถูกไหมครับ น้ำมันดิบใช้ไม่ได้นะครับคุณต้องไปกลั่นก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าเกมนี้มันเป็นเกมการเล่นโฟกัสไปที่น้ำมันดีเซล นะแล้ว เราก็ต้องมาดูว่าฝั่งยุโรปเนี่ยเขาจะ ลดผลกระทบนี้อย่างไรนะครับเพราะว่า3เดือนข้างหน้าเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาจะต้องใช้น้ำมันดีเซลเนี่ยเยอะและที่ EIA พูดเนี่ย มีความเป็นไปได้แต่มันอยู่บนสมมติฐานว่า ยุโรป ไม่ทำอะไรเพิ่มเติมถูกไหม แต่ถ้ายุโรปทำอะไรเพิ่มเติมก็อาจจะลด ผลกระทบตรงนี้ไปแต่ข้อเท็จจริงที่เราทราบวันนี้ดีกว่า 1 inventory ของยุโรปต่ำกว่าปกติ ของดีเซลนะครับ ไม่ใช่แต่ไม่ใช่แก๊สนะคือคล้ายๆอย่างนี้คุณนิกอย่างนี้ดีกว่า ปีที่แล้วเนี่ยผมจะเล่นงานแก๊สคุณใช่ไหมคุณก็ไปสะสมแก๊สเก็บเอาไว้ คุณก็เลยรอดใช่ไหม ตอนนี้เหมือนกับผมก็ไม่เล่นงานแก๊สคุณละ ผมหันมาเล่นดีเซลคุณแทนไง คุณนี่เข้าใจไหมนี่คือเกมไง
อืมอือฮึๆ
แล้ วดีเซลเนี่ยอย่างที่ผมเรียนอ่ะมันแก้ยากกว่าอีกนะ เพราะอะไรครับเพราะอย่างที่ผมบอกว่าอเมริกาเนี่ยไม่สามารถจะช่วยดีเซลได้มากเท่ากับแก๊ส และดีเซลเนี่ยมันเป็นตลาด global มากกว่าแก๊สอีกนะ ดังนั้นเนี่ย ผมเข้าใจว่า ถ้าตราบใดโอเปกยืนข้างรัสเซียนะซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ใช่ไหม ผมว่า ถ้าสามก๊กนี่จะสนุกมากเลย มันจะเกิดยุทธการเซ็กเพกหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้นะ มันจะเป็นยุทธการเซ็กซี่หรือเปล่าผมไม่รู้นะต้องรอดูกันต่อไปครับ